ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไทยแลนด์ แดนไต้หวันนะครับกับช่อง ไทยแลนด์ แดนไต้หวันครับเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่อยู่ในประเทศไต้หวันนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เดิมครับอยู่ที่เขตหลงฐานนะครับประเทศไต้หวันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การทำงานนะครับแล้วก็บางคนถามนะครับว่า ทำงานที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ก่อนอื่นนั้นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า ผมไม่ใช่บริษัทจัดหางานนะครับไม่ใช่เซลล์หรือไม่ใช่จัดหางานนะครับบางคนถามว่าบริษัทที่มานะครับเสียเท่าไหร่อะไรยังไงก็ขออนุญาตไม่แนะนำแล้วกันนะครับก็ขอให้ไปหาข้อมูลกันนะเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทที่มาแล้วก็ ฝากถึงคนที่จะมานะครับที่จะติดต่อประสานงานกับบริษัทจัดหางานก็ขอให้ถามเขาให้ชัดเจนนะครับว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วมาที่ไต้หวันเนี่ยนะครับ รับจำนวนเต็มเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะฮะบางทีบางเจ้านะครับอาจจะ โชว์สลิปที่เป็นยอดเต็มนะ50,000บ้างนะ60,000บ้างนะครับแต่ว่ายอดนั้นคือยอดเต็มไม่ได้ยอดหักนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเวลาเรามาแล้วรู้สึกว่าเฟลนะฮะว่าเอ๊ะทำไม จัดหางานบอกแบบนั้นแล้วจริงๆทำไมถึงไม่ได้นะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่จะมาก็ขอให้ศึกษาข้อมูลหลายๆเพจนะครับ พิมพ์ไปใน YouTube ก็ได้อยู่ใน Facebook ก็ได้ครับว่าทำงานในไต้หวันก็จะขึ้นมาเยอะมากนะครับก็ท่านก็หาข้อมูลนะแล้วก็ สอบถามให้ชัดนะครับว่า เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็มาที่นี่ทำงานอะไรนะครับปัญหาที่พบก็คือ สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็มาที่ไต้หวันก็ได้ทำงานอีกแบบหนึ่ง นะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ส่วนคนที่จะมาทำงานไต้หวันนะครับถ้าคุณผ่านจัดหางานนะครับเอกชนนะฮะผ่านกรมแรงงานครับคุณไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนนะครับมีบางคนบอกว่ามาไต้หวันนะฮะโดนหลอกนะฮะโดนเอาเปรียบนะครับก็ต้องบอกว่ามันมี หลายอย่างนะครับว่ามาแบบไหนนะครับแต่ถ้ามาด้วยถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่านกรมแรงงานนะครับโอกาสที่จะถูกหลอกก็น้อยมากนะฮะน้อยจริงๆนะแต่เป็น 100% นี่คุณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คุณไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับเพราะว่า เรื่องของมาตรการต่างๆแล้วก็ข้อมูลของเราเนี่ยนะอยู่ใน กระทรวงแรงงานแล้วครับเขาดูแลเรานะครับที่กระทรวงแรงงานไทยก็ดูแลเราใช่ไหมแล้วก็ที่เรามาทำที่ไต้หวันนี่เขาก็จะมีเรื่องของ กระทรวงแรงงานของเขาอ่ะนะฮะก็กำกับเราอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อมูลเราก็จะอยู่ในของเขานะครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะครับหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุนะเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับก็จะประสานกันได้ทันท่วงทีแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ามาถูกกฎหมาย สวัสดิการต่างๆมันพร้อมดูแลเรานะครับก็ตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนบอกว่าทำงานที่ไต้หวันเนี่ยเงินเดือนน้อยมากเลยนะครับไม่พอส่งเลยจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าทำงาน ก่อสร้างนะครับถ้าทำงานก่อสร้างเนี่ย นะครับเงินเดือนจะน้อยกว่าโรงงาน ทำงานโรงงานนะครับเพราะว่าทำงานก่อสร้างเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับ2ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงนะแล้วก็มันไม่มีค่าอะไรนะครับไม่มีค่าพิเศษอะไรมากมายก็คือเงินเดือน 24,000 นะครับแล้วก็บวก OT 2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง ประมาณนี้นะครับมันก็จะไม่ได้มากเท่ากับโรงงานเพราะฉะนั้นถ้าจะมาไต้หวันนะครับก็ฝากไว้ว่าพยายามหางานโรงงานนะครับโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้โรงงาน อะไหล่รถยนต์ก็ได้ที่ผมทำอยู่คือโรงงานอะไหล่รถยนต์นะครับ ที่ค่อนข้างจะมีโอเยอะนะเพราะว่า โรงงานอะไหล่รถยนต์เนี่ยนะครับ OT จะเยอะมีทั้งกะคืนกลางวันนะครับ ก็เรียกว่ายอดเยอะก็จะได้ OT เยอะ นะครับ OT เยอะก็จะได้เรื่องของรายรับเยอะนะครับผมก็ได้ 24,000 เหรียญไต้หวันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็เน้นทำ OT นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ 48,000 46,000 บ้าง 43,000 อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับแต่ ว่าถ้า ผมเคยทำคลิปไปนะครับว่าบางคน ถามว่าส่งกลับบ้านเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมนะฮะในคลิปที่ผมระบุไปนะคือตัวผมส่งขั้นต่ำเดือน 20,000 นะครับ คราวนี้มันก็มีบางคนอีกว่าเอ๊ะตอนทำไม อีกคนนึงไปทำส่งได้แค่เดือนละ 10,000 นะครับก็ต้องบอกว่า ผมนะฮะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้มีเกี่ยวกับการพนันต่างๆก็เลยทำให้เงินเหลือ ส่งบ้านได้ 20,000 อัพนะครับ ก็เป็นตรงนี้นะฮะแต่ถ้าใครมีราคาใช้จ่ายเยอะกว่านั้นมันก็อาจจะลดหลั่นกันไปนะครับไม่ได้บอกว่า ทุกคนจะต้องส่ง 20,000 ไม่ใช่อันนี้คือหมายถึงในตัวผมนะฮะในตัวผมที่เพราะมีคนถามว่าพี่ส่งกลับไทยเท่าไหร่ผมก็ตอบตามจริงไปนะฮะบางเดือนก็ 20,000 กว่านะครับบางเดือนก็คือขั้นต่ำ 20,000 นะครับ ก็ใน 20,000 นั้นก็ยังเหลือกินที่นี่อยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้กินเหล้าอะไรก็จะเหลือแล้วก็การพนันตรงนี้ก็ฝากไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับวันนี้ขอสั้นๆชัดๆเลยเพราะว่า มีคนบอกว่า มาไต้หวันนะไม่เหลือหรอกส่งกลับบ้านจริงๆแค่ 8-9 พันผมก็ตกใจนะบางคนบอกส่ง 8,000 5,000 นะคือต้องบอกว่าบางที่เนี่ยครับ เขาไปทำงานนะฮะต้องบอกเลยว่าที่ไต้หวันมันก็เหมือนไทยนะครับมีทั้งคนปล่อยเงินกู้ นะครับมีทั้งการพนันนะครับมีทั้งเหล้ามีทั้งบุหรี่มีทุกอย่างสารพัดนะครับถ้า บางคนนะฮะเข้าไป ในวงจรนั้นนะครับแล้วเวลากลับบ้านนะฮะมันก็มี2แบบนะฮะกลับเองหมดสัญญานะครับหรือบางทีเขาส่งกลับนะฮะแต่ว่าคนเหล่านี้นะฮะไม่พูด หมดนะ ก็จะบอกว่าไต้หวันไม่ดี นะครับไต้หวันไม่ดีเลยเนี่ยไปต้องรีบกลับมาเพราะไต้หวันไม่ดีจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ไต้หวันดีครับงานที่ไต้หวันดีนะฮะบางคนนะฮะ เขามีบ้านมีรถมีที่นะครับมีวัวเป็นร้อยๆตัวเลยก็เพราะงานไต้หวันนี่แหละครับแต่บางคนที่กลับไปนะฮะแล้วที่บอกไต้หวันไม่ดีส่วนหนึ่งอาจจะโดนหลอกจริงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ การพนันนะครับไม่มีเงินติดตัวหรืออาจจะไปลักทรัพย์เขานะติดยาเสพติดจนเขาต้องส่งกลับผิดสัญญาจนต้องส่งกลับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนไม่ดีนะฮะก็อยากให้ใครที่มาดูคลิปนี้นะครับบอกว่า มันไม่ใช่ไม่ดี ทุกคนทุกเรื่องนะเพราะบางทีกลับไปไทยแล้วก็จะบอกว่าไต้หวันไม่ดีเลยนะฮะไม่อยากไปไปทำไมนะฮะแล้วก็บางคนก็ไปทำงานที่มันลำบากมันหนักนะครับอันนี้ก็มีนะฮะต้อง ก็พูดกลางๆนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าอยากจะเข้าใจว่า มันมีดีก็มีนะครับบางคนที่ติดการพนันอะไรมันก็มีนะฮะก็อยากให้ชั่งใจไม่ใช่ว่ามาไต้หวันแล้ว ไม่ดีไม่ต้องมาอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเหมือนเราตัดโอกาสเราไป มากกว่านะครับก็อยากจะฝากตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่ฟังข่าวมาบ้างเอ๊ะทำไม คนนั้นไปแล้วกลับมาบอกไม่ดีที่จริงไม่ใช่ครับไม่ดีเป็นบางคนนะบางทีขึ้นอยู่กับคนด้วย นะครับบางทีขึ้นอยู่กับคนด้วยนะครับ ก็มันมีเหมือนบ้านเราแหละนะฮะการพนันอย่างเงี้ยคุณก็รู้อยู่เนาะบ้านเราการพนันทุกอย่างมีครบนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคนถามนะคนไทยมีเยอะไหมเยอะมากครับ คุณมาที่ไต้หวันเนี่ยนะทุกที่มีคนไทยแน่นอน นะครับเพราะทุกครั้งที่เขาเปิดรับสมัครคนนะฮะคนที่โพสต์หาคนก็คือล่ามไทย นะครับล่ามไทยที่โพสต์หาคนนั้นก็จะเป็น ล่ามที่มาอยู่นี่นานแล้วแล้วก็มีคนไทยทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานที่ไต้หวันมีคนไทยอยู่แน่นอนนะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ ว่ามาแล้วเอ๊ะไม่เจอ ชาติเดียวกันเนี่ยจะใช้ชีวิตลำบากไหมก็ไม่นะครับเพราะว่า อย่างโรงงานผมเนี่ยคนไทยเยอะมากนะคนไทยเยอะมากหันไปไหนก็คนไทย นะครับถ้าเราตัดเรื่องภาษาจีนออกไปตามป้ายที่เป็นภาษาจีนเนี่ยนะมันคือ เหมือนโรงงานแถวบ้านเราอะนะแถวลาดกระบังแถวบางพลีแถว อะไรอะแถวแหลมฉบังอะไรเงี้ยเหมือนเลยนะเพราะคือโรงงานอะสภาพคือโรงงาน นะครับมันก็บรรยากาศแบบนั้นเลยนะถ้าไม่ติดเรื่องของเราทำงานกับไต้หวันนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับก็มีคนไทยครับไม่ต้องกลัวเรื่องการสื่อสารก็จะมีคนบอกเราช่วยเรานะฮะขาดเหลือต่างๆมีล่ามคอยดูแลเรา นะครับก็ ไม่ได้ลำบากมากนะครับอาหารการกินนะอธิบายเลยอาหารการกินก็จะมีร้านไทย นะครับใครมาแล้วก็จะเห็นร้านไทยมีอยู่ หลายร้านอยู่นะครับมีแทบทุกแห่งของเมืองของไต้หวันนะเพราะว่าบางทีคนไทยเขาก็มาทำธุรกิจที่นี่นะครับบางทีได้แฟนไต้หวันบ้างอะไรบ้างเขาก็เปิดเป็นอาหารไทยนะเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินมีนะครับการไปมาต่างๆก็ ไปได้ครับเพราะบางที่เขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้ นะครับก็บอกอธิบายตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามาทำงานไต้หวันแล้วจะไปคุยกับเขายังไงอะไรเงี้ยก็คือ ไม่ต้องวิตกตรงนี้นะครับก็ขอให้เตรียมใจมานะเตรียมใจเตรียมร่างกายคือเผื่อว่า1งานโรงงานที่เราทำเนี่ยนะคุณนึกภาพเลยครับว่าที่เมืองไทยเนี่ยงานโรงงานมันต้องยืนอยู่แล้วถูกไหม ยืนทำแน่นอนนะงานโรงงานลำบากที่ไทยมันก็เหมือนกันที่นี่แหละนะยืนทำงานนะครับ8ชั่วโมงต่อโออีก12ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือหมายถึงรวมๆวันหนึ่งอ่ะมันก็จะประมาณนี้อันนี้คือต้องเตรียมใจมาเลยว่างานโรงงานมันย่อมต้องเมื่อยขาแน่นอนยืนแน่นอนอันนี้สิ่งที่เราเจอนะ ก็คือ งานโรงงานมันต้องเป็นแบบนี้ครับนะฮะอย่างผมมาทำงานโรงงานเนี่ยหนึ่งเราก็คือ เตรียมใจเลยว่าเฮ้ยเราต้องไปงานยืนแน่นอนอันนี้เราก็เตรียมมาแล้วเราก็จะรับได้นะครับส่วนแบบ แล้วจะคุยเขายังไงก็อย่างที่บอกไปครับก็มีคนแปลให้เรา อยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับแต่เราต้องเรียนรู้นะฮะต้องเรียนรู้ครับว่า เขาอยู่ยังไงทำยังไงใช้ยังไง นะครับไม่ใช่แบบว่า ทำงานไปแล้วก็หูไปนาเอาตาไปไล่แล้วก็เฉยแบบอะไรเงี้ยเราไม่เรียนรู้เราก็จะทำให้เราอยู่ตรงนี้ยากเพราะว่า ในหนึ่งสัญญาที่ผมมาตรงนี้ก็3 ปีนะครับ3 ปี ที่มาทำสัญญากับบริษัทนี้นะครับทุกๆที่ก็ประมาณ3 ปีนะครับก็ อยากจะเขาเรียก บอกนะครับสำหรับใครที่อยากมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้นะครับเพราะว่า ล้วนแล้วเป็นคำถามที่อยู่ในคลิปที่ผ่านๆมาหมดเลยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเอาคลิปนี้แหละ ตอบเลยว่านะว่า ทำงานมีคนไทยไหมมีนะครับแล้วก็คนที่กลับไปแล้วบอกว่าประเทศไต้หวันไม่ดีนะครับก็ต้องบอกว่า ดีมีครับบางคนมีบ้านมีรถมี ไร่นามีที่มีทาง คือรวยไปเลยก็มีนะครับแล้วก็บางคนที่ติดการพนัน ติดหนี้ติดต่างๆลักทรัพย์ต่างๆเขาส่งกลับอันนี้ผิดกฎหมายเขาก็ส่งกลับอันนี้ก็มีนะครับแล้วแต่ว่าคนนั้นน่ะไม่ได้บอกไงว่าไม่ได้บอกคนที่ไทยว่า ตัวเองไปโดนอะไรมาที่ไต้หวันแต่กลับไปบอกที่ไทยว่าอ๋อประเทศไต้หวันมันไม่ดีไม่มีโอก็เลยกลับอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องชั่งใจนิดนึง นะครับเพราะว่าคนส่วนที่เขาทำดีสำเร็จมีเยอะมากครับ แล้วก็ฝ่ายอย่างหนึ่งนะคนบอกโอ้โหไปทำงานไต้หวันนี่ผู้ชายไป แล้วจะไม่มีเมียใหม่เหรอนะมันขึ้นอยู่กับคนครับอันนี้ขึ้นอยู่กับคนนะฮะ คนจะมีเมียใหม่นี่มันไม่ต้องมาไกลขนาด 3,000 กว่าโลหรอก นะอยู่ไทยมันก็หาได้นะอยู่ไทยก็หาได้ครับการจะมีใหม่นี่ไม่จำเป็นขนาดเมียอยู่ด้วยกันยังมีใหม่ได้เลยใช่ไหมนับภาษาอะไรกับการอยู่ห่างเพราะนั้น มันขึ้นอยู่กับคนมากกว่าครับอยู่ที่ไหนก็มีได้ถ้าจะมีอ่ะนะฮะแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องตั้งใจนะเพราะว่าคุณคิดอย่างนี้ครับกว่าจะมาเนี่ยมันไม่ง่ายนะ กว่าจะมาไต้หวันมันไม่ง่ายครับเอกสารต่างๆแล้วก็เงินนะเงินนี่แหละยากนะเราต้องหาเงินก้อนมาเนี่ย มันยากมากนะฮะ ตอนนี้ถ้าเรามาแล้วเราก็ยังไปแบบ ไปทำแบบ ที่ผมพูดไปนะการพนันบ้างผู้หญิงบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ต่างกับเราอยู่ไทยอ่ะ งั้นเราก็ทำนาไม่ดีกว่าเราอยู่บ้านเรารับจ้างไม่ดีกว่าถ้าเราจะทำแบบนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีก็ตอบคำถามสำหรับคนที่ถามผมในคลิปที่ผ่านๆมาก็ขออธิบายในคลิปนี้เลยละกันนะครับ สรุปเลยว่าไต้หวันมาได้ครับแล้วก็ เงินดีด้วยนะครับใครที่อยากจะทำงานต่างประเทศก็ขอให้นึกถึงไต้หวัน นะครับแคนาดา ออสเตรเลียนะครับลองหาข้อมูลพวกนี้ดูนะครับ อิสราเอลจะหนักหน่อยแล้วก็ส่วนมากก็เป็นเกาหลีอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็ แล้วแต่คนที่อยากไปนะครับแต่ว่าไต้หวันในบรรดาที่ผมพูดมาไต้หวันมันก็มาง่ายและก็มาถูกกฎหมายด้วย ก็อยากจะแนะนำตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยเงินเดือนเท่าไหร่ นะครับหักเท่าไหร่อะไรแต่ผมมีคลิป ก่อนหน้านี้นะฮะลองเข้าไปดูได้ในช่อง ไทยแลนด์ แดนไต้หวันที่ผมทำไว้นะครับผมตั้งใจทำช่องนี้เนี่ย ก็คือสืบมาจากตอนที่ผมจะหา ข้อมูลมาไต้หวันเนี่ยผมไปหาตามช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยไม่เจอ นะไม่เจอว่าการมาอยู่ไต้หวันมันเป็นยังไงเนี่ยคือมันไม่ครบถ้วนนะฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าเราทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อจะบอกสำหรับคนที่จะมาไต้หวันเนี่ยให้เขารู้เลยว่า มาไต้หวันเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนแรก บินมากักตัวอยู่ห้องกฎหมาย อยู่ยังไงกินยังไงหักเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่ อยู่ในช่องของผมหมดเลยนะครับสามารถไปกดดูได้นะครับว่ากฎหมาย จักรยานไฟฟ้าโดนหักเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกโดนเสียค่าปรับเท่าไหร่นะกฎหมายแบบไหนนะแล้วก็ ช่วงโควิดอะไรอย่างไรเงี้ยก็จะมีรายละเอียดเยอะอยู่ในช่องผมก็พยายามเข้าไปดูนะฮะมีหลาย EP มากเลยนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับวันนี้ครับก็ทิ้งท้ายด้วยเรื่องของ ไต้หวันก็คือโควิดไต้หวันนะครับช่วงนี้มันก็ช่วงที่ผมอยู่นี่มันจะเป็นวันที่18นะถ้าจำไม่ผิดวันที่18กรกฎาคมนะครับช่วงนี้ยอดติดเชื้อลดน้อยลงแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงมาตรการอยู่นะครับ เรื่องวัคซีนนะครับอธิบายสั้นๆนิดนึงวัคซีนที่ไต้หวันนะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนฟรีนะฮะทางรัฐบาลไต้หวันเนี่ยจ่ายค่า ฉีดวัคซีนให้เรานะครับให้เราคือคนไทยคนเวียดนามคนต่างชาตินะแต่ว่าคุณต้องลงในโทรศัพท์นะครับเป็น ลิงก์ ลงทะเบียนของเขานะครับมีให้เลือกระหว่าง แอสตราเซเนกากับ โมเดอร์นานะฮะโมเดอร์นา2ตัวนี้ซึ่งผมลงไปแล้วนะครับผมลงไปตั้งแต่วันที่15แล้วนะครับก็จะได้ข้อความตอบกลับเร็วๆนี้นะครับก็เรียกว่าฉีดฟรี จะจ่ายเงินให้เราด้วยดูแลค่าใช้จ่ายให้เราหมดเรื่องของรัฐบาลไต้หวันนะครับดูแลเกี่ยวกับผู้แรงงานข้ามชาตินะครับแล้วฉีดฟรีไม่พอยังให้เราเลือก วัคซีนได้อีกนะไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาแล้วก็โมเดอร์นานะครับส่วนผมเลือกโมเดอร์นานะครับตอนนี้ก็ ทำลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับก็หวังว่าถ้าฉีดแล้วต่างๆเราก็สามารถที่จะเดินทางไปประเทศไหนต่างๆก็เรียกว่าฉีดโมเดอร์นาก็เป็นประเทศที่เขายอมรับนะครับมีพาสปอร์ตแล้วก็จะมีพาสปอร์ตวัคซีนหรือเรียกสมุดวัคซีน นะตัวนี้ก็ทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับยาวนิดนึงนะแต่ว่าคงจะครบถ้วนกันนะครับส่วน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเรื่องของ โอนเงินกลับไทยโอนยังไงบางคนทำงานแล้วและโอนเงินยังไงล่ะกลับไปบ้านใช่ไหม มาดูที่ว่าโอนยังไงแล้วก็ EP หน้านะครับก็จะบอกเรื่องของ การใช้ชีวิตในด้านอื่นๆเป็นอย่างไรนะความเป็นอยู่ต่างๆก็เดี๋ยวมากันใน EP หน้า EP นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยช่องผมไทยแลนด์แดนไต้หวันฝากไว้ด้วยกันวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ